ความดันสูงฆาตกรเงียบอันตรายถึงชีวิตกินสี่สิ่งนี้ เตรียมไตวายอัมพฤกษ์ติดเตียง ความดันโลหิตสูงเป็นฆาตกรเงียบที่คนทั่วโลกกว่า หนึ่งพัน ล้านคนเป็นเท่าไหร่ถือว่าสูงสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ แล้วถ้าคุณความดันสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ คุณเสี่ยงตายไม่รู้ตัว ความดันสูงทำให้อาจจะมีลิ่มเลือดไปอุดที่ปอดไปอุดที่เส้นเลือดที่ขาก็ได้นะความดันสูงทำให้ไตวาย น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ไตวาย สูบบุหรี่ทำให้ไตวาย คุณดื่มเหล้าทำให้ทั้งความดันสูงแล้วก็ไตวาย ดังนั้นความดันสูงทำให้เราตายฉับพลันได้สัญญาณเตือนว่าความดันสูงโรคหัวใจวาย ความดันสูงเร่งหัวใจวาย เหมือนเพื่อนๆเอามือไปบีบสายยางน้ำความดันพุ่งเร็ว มันก็ทำให้เยื่อหุ้มผนังหลอดเลือดคุณเนี่ยเกิดการฉีกขาดแล้วก็จะเกิดการซ่อมแซม ซึ่งปาสเตอร์ที่ร่างกายเราเอาไปปิดคือแคลเซียมหินปูนตรงนี้มันจะไปตกตะกอนทำให้เกิดคราบในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดตีบสองคุณดื้ออินซูลินดื้ออินซูลินทำให้หลอดเลือดแข็งเพราะขาดเกลือแร่ที่ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นหนึ่ง